หากแม้นว่าเกิดชาติหน้า ขอจงได้อย่าแปรผัน หากพี่นั้นเกิด เป็นเสือ
น้องขอ ไปเป็นไพรสน
ถ้าหากพี่เกิดเป็น พระสุทน
ขอ เป็นโนรา นาวาน
คำอะไรกัน ถ้าหากพี่เกิดเป็นกามนิต
น้องขอ เป็นว่า สิทธิ
หากน้องไป เกิดเป็นราณี
พี่ก็ ต้องเป็น ราชัน
หากพี่นั้นเกิด เป็นเจ้าเด็ก
น้องเป็นตะละแม่ จันทรา
หากพี่เป็นดาว อยู่บนฟ้า
น้องขอไปเป็น ดวงจันทร์
จะส่องแสง รวม สุข กันไป ทุกยุค ทุกชาติ
ด้วยแรงบุพเพ สันนิวาสสองเราขอ อธิษฐาน หากกลาย เป็นศพ ให้พบสุข
ไปเกิดในยุค พระศรีอา
มา
อังสุมา คำควรอยู่ใหญ่แล้วตัดหัวมันซะสิ
คำสาบานทั้งสอง ต้องประพฤติปฏิบัติด้วยคำสั่งของกษัตริย์บาสลอน เสมือนหัวใจจะสลาย ขุนพลเอกอังสุมา
อย่าทำแบบนี้
ต้องฝืนอารมณ์ข่มใจตัวเอง ประหารชีวิต จันที่มาซึ่งเป็นคนรัก บทบาทการแสดงครับ ข ของพระเอกสองเทพบุตรสุดที่รัก ขอฝากไว้ด้วย
มึงกล้ามาหลอกลวงกูในความฝัน นี่ไงวะ โทษฐานที่มาหลอกกู เอาสวาทานข้า ดีมาก
เขาตายเพื่อรัก ดีกว่าไม่มีรักให้ตาย จันที่มายอม ที่จะยึดมั่นในความรักที่มีต่อขุนพลเอกอังสุมา แม้นว่าตอบ กษัตริย์บาสลองว่าเป็นชาย เธอจะต้องถูกประหารชีวิต ขอกราบขอบพระคุณครับบรรดาท่านผู้ชมผู้ทรงเกียรติ ท่านให้ความรักความเมตตา ให้ความศรัทธาเชื่อมั่น ให้ความห่วงใยกับสองพี่น้อง สองเทพบุตรสุดที่รักผู้นำทีมงาน ความรู้สึกดีๆ ทุกดวงใจที่มอบให้ ครับ น้องโน่กับแน็ก จะขอจดจำความเมตตาของบรรดาท่านผู้ชม จะมีงานบุญกุศลเรียกใช้ลิเกสักคณะหนึ่ง ฝากไว้ด้วยครับ ดาวดวงใหม่ประดับวงการลิเกไทย ยืนหยัดอยู่แถวหน้าสู่สายตาบรรดาท่านผู้ชมในขณะนี้ ทุกบทบาทที่ได้รับ ไม่เคยสร้างความผิดและพลาดหวังให้